สวัสดีทุกคนในวันสงกรานต์ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Lost Alone หรือที่แปลว่าหลงอยู่คนเดียวนั่นเอง <laughs> ใครคือใครคือคนหลงอ่ะ ใช่คนด้านซ้ายปะใช่เราปะแล้วพี่เอาหัวไปโขกทำไมนะนั่นนะโอเคเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับเขาก็จะออกมาเล่นน้ำอะไรกันเนาะถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรรบกวนจากข้างนอกเนี่ยขอให้รู้ไว้นะครับว่าเขาเล่นน้ำกันอยู่ คือในตอนเช้าที่ผมออกไปไหว้พระเนี่ยก็จะมีเพลงเปิดดังมากเลย เพลงที่มันร้องว่าฟ้าใหม่ละละนะน้องอะครับ เพลงนั้นเลยไม่รู้ว่าจะเข้าใหม่หรือเปล่านะตอนนี้ ก็เป็นว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับใครคาดหวังอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ทุกคนแข็งแรงมีความสุขมากๆส่วนเรื่องเกมถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเรากดเริ่มกันเลยดีกว่าไป ในวันเทศกาลแบบนี้เราก็ต้องเล่นเกมผีที่มันชิวๆใช่ไหมไม่น่ากลัวอะไรมากนัก มาเป็น cutscene ซะด้วยรอบนี้ <laughs> จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือ นอนอยู่ที่พื้นนะครับ เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ พี่ลอยปะเนี่ย <laughs> พี่ลอยได้ โอ้ยให้ตายสิ หลังของฉันมันหัก ถึงขั้นหักเลยเหรอ เอ้า ห้าโมงแปดนาทีนี่มันสายมากแล้วฮันน่ากำลังจะกลับมา เมียแน่เลย โห มันต้องบิวให้ดูอลังการขนาดนี้ไหม ภาพสวยมาก ภาพสวยมาก ไม่เหมือนตอนที่ผมดาวน์โหลดมาเลยทำไมรู้สึกว่ามันอัปเกรดหรือเปล่า มุมกล้องก็ค่อนข้างดีนะครับ สายไปสายมาอมชอบเกมแนวนี้จังเลยอ่ะ ภาพวาดมันเป็นสไตล์เหมือนค่อนข้าง dark ๆหน่อยนะครับ อืมแต่บ้านนี้มันจะมืดไปไหนอะเปิดไฟได้ปะ อันนี้ปิดไม่ใช่เปิด มามาดูซิมีรีโมทนะครับ แล้วก็ ไม้ขีดไฟ รวมถึงกระป๋องเบียร์ด้วย อ่า objective ของเรามีปะ ไม่มีเลยเหรอ แล้วเราก็ต้อง
Nope.
ไม่ ไม่ ไม่ที่หมายความว่า <laughs> ความว่าอะไร เอกสารพวกนี้เราไม่สามารถอ่านได้นะครับ มีหนังสือให้ด้วยกดตัว คิว รูปแกะ แกะสามตัว อันนี้เขานับก่อนนอนหรือเปล่า มันถึงได้เมาแล้วก็หลับไปเลย ตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าต้องทำอะไร เอาเป็นว่าเราจะเก็บขวดไปก่อนเนาะ ขอของหน่อยครับ เอกสารมาตั้งอยู่นี้ได้ยังไง ทุกๆวันที่หน้าต่างของห้องนอนฉัน ฉันเห็นหัวใหญ่ๆกำลังจ้องมองมาที่ฉันอยู่ โห ไอตัวเมื่อกี้ป่ะ <laughs> ไอที่จ้องมองมาคือตัวเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ เอาใหม่นะครับ ทุกๆวัน อุ๊ย อะไรอะ <laughs> ทำไมเสียงมันเยอะจัง โอ้โห ด้านขวาเลยเนี่ย คือเผาขนน่ะเมื่อกี้ ใช่เลย ใช่เลย เฮ้ย ไหน ไหนวันเทศกาลเราจะเล่นเกมชิวๆไง เอาใหม่ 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 ทุกๆวันที่ห้องนอนตรงหน้าต่างนะครับ ผมเห็นหัวใหญ่ๆกำลังจ้องมองมาที่ผม และทุกๆวันหัวด้านจ้องมองมาที่ผม ทำไมพูดซ้ำอ่ะ ทุกๆวันมันแย่มากๆเลย ใบหน้าที่ไม่สามารถระบุได้จ้องมองมาที่ฉัน จากหน้าต่าง ฉันไม่รู้เลยว่าเขาคือใครหรือว่าเขาต้องการอะไร ทุกๆวันที่ห้องนอนฉันจากหน้าต่าง ฉันเห็นหัวใหญ่ๆกำลังจ้องมองมาที่ฉัน จากจอร์จนะครับ เราใช่ปะเราชื่อจอร์จใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เห็นอะไรเหมือนผมปะทำไมมันถึงมีหลอดเลือดอ่ะหนึ่งร้อยนะครับพร้อมกับรูปหัวใจแล้วก็รูปหัวกะโหลกอืมตายได้เหรอ ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้อะมา อ่าเสียงเมื่อกี้มาจากด้านขวาแต่ก็ไม่มีอะไรนี่ เสียงมันมาจากอะไรอ่ะเหมือนมีคนกำลังเล่นไอ้เนี่ยเหรอนาฬิกาปลุกปะ เวลาก็ยังนับต่อไปเรื่อยๆนะครับจากเวลาเดิมสองนาที มันผ่านไปเร็วจังอะ มันเหมือนจะเป็นเวลาจริงนะครับแต่เร็วเกินไปหรือเปล่าสวัสดี ขอเปิดไฟได้ไหมอ่าขอบคุณมากๆนี่คือห้องนอนที่เกิดเหตุเลยนะที่เขาบอกว่ามันมีหัวใหญ่ๆกำลังจ้องมองมาจากหน้าต่าง ก็ปิดม่านสิถ้าไม่อยากเห็นนะไม่น่าใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่ มันมีเสียงตลอดเวลาเลยสิ <laughs> เหมือนเหมือนจะมาให้ได้เลยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเนี่ย เป็นหลอดเลยนะครับหมายถึงว่าไอ้รูปหัวกะโหลกเนี่ยผมเพิ่งสังเกตเลยต้องดูตรงแสงสว่างอุ้ย <laughs> เอาแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ เฮ้ยผีเขาไม่หลอกต้นเกมกัน ถามจริง คนสร้างเกมผี สร้างเป็นปะเนี่ยปกติผีมันไม่หลอกต้นเกม โอ้แย่แล้วแย่เลยเก็บของก่อนนะครับมันคือ เทียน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 แล้วมันมืดไปไหนอะ ขอไฟหน่อยดิ มีไฟปะ <laughs> ถ้าเกิดทุกคนมองไม่เห็นไม่ต้องตกใจนะครับผมก็มองไม่เห็น โอ้ เหมือนได้ยินเสียงใครป่ะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไล่จุดเทียนให้ทั่วบ้านก่อนนะครับ โหขนลุกเลยอะนี่ผมเล่นเช้าๆผมยังรู้สึกขนลุกเลยเนี่ยถ้าเล่นตอนกลางคืนเหมือนทุกวันที่ผ่านมาจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> หลายๆคนรู้นะครับคือผมมักจะเล่นเกมผีตอนแบบตีหนึ่งตีสองนะครับ เนื่องจากว่าเวลาผมนอนไม่หลับผมก็จะมาเล่นนี่แหละ อ่า ไฟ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 อยู่ไหนเอ่ย โอ้เมื่อมีไฟอันนี้ไง มีประตูนะครับแล้วก็ของให้เก็บเก็บก่อน เทียนอีกแล้วเขาให้เทียนมาเยอะมากเลยเนี่ยเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้นะครับมันล็อกอยู่ อืม อาหาร มันเหม็นจังเลยอ่ะกลิ่นเหมือนกับอุจจาระ เห็นภาพเลย เทียนอีกอันหนึ่ง อ๋อนี่ห้องครัว อุ๊ย ก็ทำจานแตก ไม่ใช่เรา <laughs> มือยังไม่มีเลยจานมันแตกได้ไงอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่โกรธใช่ไหมฮันน่านะครับผมคิดว่าฮันน่าน่าจะเป็นภรรยาของเราแล้วเราก็ต้องรีบอะไรสักอย่าง <laughs> ก่อนที่ฮันน่าจะมาอันนี้สเปรย์ฉีดแมลงแมงสาบอี กลัวกลัวกลัว บอกเลยว่ากลัวแมลงมากกว่าอีกมากกว่าผี อ๋อจะต้อง แสดงว่าเราจะต้องเก็บของพวกนี้เนาะ Objective ก็ไม่ไม่ได้มีบอกไม่ได้มีบอกให้นะครับ เสียงขยะมัน มีใครคุยขยะอยู่หรือเปล่าอะ เออแปลกดีนะแปลกดีถ้าเกิดตกใจนี่ก็ขอให้รู้ไว้แล้วตกใจพร้อมกัน <laughs> เพราะว่าเหตุการณ์ค่อนข้างที่จะแรนดอมเลยนะ มีให้เก็บอีกแล้ว เก็บให้หมดเลยตอนนี้เหมือนจะมีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จุดไฟทั่วบ้านเลย ผมไม่รู้นะว่าไฟพวกนี้มันจะดับเมื่อไหร่ เพราะถ้าเกิดเป็นเกมผีคลาสสิกนี่ดับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตู้พวกนี้เช็คไม่ได้ เปิดไม่ได้ เตียงใหญ่สามที่นอน อืม พร้อมกับรูปของพ่อแม่ลูก ไม่มีใบหน้าเลยสักคน ใช่ปะ อ๋อมี แต่แค่หน้าตาเหมือนถูกขีดขีดขาดขาดไป ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับ So far so good ลองออกไปข้างนอกปะ เราอาจจะหนีออกไปข้างนอกได้ อันนี้อะไรอะ เป็นไฟแช็ก เอ้า ไฟแช็กก็อยู่นี่ ทำไมถึงยังไม่ให้เก็บ ขอออกหน่อยครับ ประตูมันล็อก มันล็อกได้ยังไงกันนะ เออ ปกติบ้านเรามันก็ล็อกจากข้างในไม่ใช่หรอ ทำไมคนข้างในถึงออกไปข้างนอกไม่ได้ อะไรเนี่ย ขังตัวเองซะแล้ว เรามีของอะไรบ้างตอนนี้ เรามีกระป๋องทั้งหมดเก้าอันนะครับ จะต้องทิ้งให้หมดก่อนภรรยามาอะไรแบบนี้ปะ จุดเทียน จุดเทียน อ่า สวยงามมาก มีกระป๋องให้เก็บไหม อันนี้ไม่ใช่กระป๋องอะ เป็นหมากรุก นี่ไงกระป๋อง แล้วก็เหล่าเทียนทั้งหลาย ปักปักปักจุดไฟ โทรศัพท์ อืม โทรได้ไหมอะ ขอความช่วยเหลือ เพราะว่าผม <laughs> ผมเริ่มรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแล้วไง พระเอกเราไม่ตกใจนะครับ ไม่ตกใจ มีแต่คนดูกับพวกเราเท่านั้น ตอนนี้ผมมีกระป๋องอยู่ สิบสอง อัน ทิ้งไปให้หมดเลย ก่อนที่ภรรยาของเราจะกลับมาแล้วหาว่าเราขี้เมานะครับ ฟ้าก็ผ่าไม่หยุด
A few moments later.
อ๋อ มันมีประตูฝั่งนี้ด้วย ผมก็มองไม่เห็นไม่ได้สังเกตนะครับ เปิดได้แต่ว่า ประตูมันฝืดเหรอ กอหน้า หยอดบ้างนะ น้ำมันหล่อลื่น เปิดไฟหน่อยมีปะ โอ้โห มืด มืดแบบมืดเลย อันนี้อะไรเอ่ย จุดไฟหน่อย จุดไฟหน่อย อ่า อ่า อันนี้ไง นี่ไง นี่ไง ขอบคุณมากครับ ที่ทำให้ชีวิตของผมมันสว่างขึ้น กระป๋องอยู่ในห้องน้ำด้วย อ่าฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ยาพิษเหรอ ไม่น่าใช่ยาพิษหรอก ห้องน้ำก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่รูป รูปที่แปะมันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขาขำกันแบบ <laughs> ใช้โปรแกรม เอ ไอ generate ป่ะเนี่ย หน้าตาจะดูแปลกๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นบั๊กของเกมนี้ก็คือ Objective นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันคืออะไร ตอนนี้ผมก็เลยนั่งเดาไปเรื่อยๆ เอ้า น่าจะครบแล้วนะเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือเก็บขวดจริงๆด้วย พวกเรานี่เดาเก่งเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ได้เวลาเดินกลับไป ถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่ากลับไปไหน อุ๊ย อะไร ตกใจทำไมก็แค่ลูกบอล นึกว่าจะมีอะไรซะอีก เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้ ใครอยากเล่นลูกบอลกับเรา ใช่ลูกของเราหรือเปล่า เล่นได้นะ แต่ถ้าเล่นในบ้านกลัวทีวงทีวีมันจะกระจายอะสิ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรให้ทำเลย <laughs> นี่ขนาดเจอลูกบอลแล้วนะ เออ
One hour later.
เทียนดาบ ซะอย่างนั้น แสดงว่ามันมีเวลาของมันด้วยเนี่ย มันถึงได้ให้มาเยอะมาก ต้องรีบละ <laughs> ผมว่าผมต้องรีบเล่นขึ้นมากกว่านี้ เปิดน้ำหน่อย Objective Update ด้วย พลังแห่งการเดาล้วนๆเลยครับ ผมไม่รู้เลยว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นปะ Objective ขึ้นมาอีกอันหนึ่งละ ให้เปิดน้ำซะอย่างนั้น แสดงว่าเราจะต้องอาบน้ำเนาะ อันนี้อะไรอีกอะ Objective เพิ่มอีกอันหนึ่ง กาแฟใช่ปะอ่า ระหว่างที่ผมเดินอยู่นะครับ ผมเห็นแล้วว่ามันมีเหมือนกับแก้วกาแฟอยู่ในห้องนอน เดี๋ยวผมไปหยิบมาเลย ไหน นี่ไง ได้มาแล้ว มันคือโถนะครับ โถใส่ อุ้ย เดี๋ยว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  เล่นทีเผลอ <laughs> อะไรอ่ะ เป็นฮันน่า ใช่ฮันน่าปะ มามามาทำกาแฟนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ได้เมินผีนะครับ แต่มันเล่นทีเผลอจริงๆ <laughs> คือเมื่อกี้นี้ อุ้ย ใครทำแก้วแตกอะไม่เกรงใจกันเลย เฮ้ย ไม่มีความสุขเลยว่ะ อยู่บ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านนะเนี่ย ถ้าผมรู้ว่ามันต้องทำอะไร มันคงจะง่ายกว่านี้ชีวิตอะ เออ เทียนนี่ก็หมดไว้ไว น้ำ เปิดแล้วต้องรออ่างเต็มอีกเนี่ย อีกตั้งครึ่งหนึ่ง ต้องทำอะไรก่อนเนี่ย อุ้ย ใครเล่นน้ำ กาแฟเสร็จแล้ว กินกินกิน กินไม่ได้ <laughs> ทำได้อย่างเดียวกินไม่ได้ อยู่กับผมปะ ตอนนี้ทุกคนยังอยู่กับผมปะ ไม่ ไม่มี ไม่มีเงาในกระจก เป็นไปได้ยังไง หรือว่าเราตายไปแล้วแต่เราไม่รู้ตัว เปิดกล่องหน่อย น่าจะมีคนเข้ามาล้วงตู้จดหมายบ้านเรานะครับ ตอนนี้ผมชินละ <laughs> ผมเดินในบ้านผีสิงนี่จนชินละ เสียงเกิดขึ้นตลอดเวลา เหมือนจะไม่ชินแล้วไง เหมือนจะไม่ชินแล้ว อยู่ๆ Objective ก็อัปเดตนะครับ โทรศัพท์เสียงมันมาจากทางนี้ ช่วยบอกทีว่าภรรยาของเราหรือเปล่า ฮัลโหลครับ เอ้า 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 What? น่ากลัวจังเลย <laughs> ตอนที่ผมเดิน เดินอยู่ในบ้านร้างมันยังน่ากลัวกว่านี้อีกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องหยิบไฟแช็กที่วางอยู่นี้ เพราะว่า <laughs> ตอนที่ผมไม่รู้นะ ผมตัดต่อมันจะเหลือกี่นาที แต่ผมเดินเช็คแล้วเช็คอีกอะว่ามันต้องทำอะไรบ้าง combine เลย อ่ะ combine ได้ละ อ่า สวย ไม่เป็นไร ถึงเราจะไม่มีเทียนแล้วนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็มีอันเล็กๆอันนี้ ที่น่าจะช่วยเราได้อยู่ มามามา เราเมื่อกี้เราต้มน้ำเสร็จแล้ว จุดไฟแล้วปะ เฮ้ย อะไรอ่ะใส่หน้ากากนะครับหูกระต่าย ฮันน่าฮันน่ากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมาแช่น้ำที่ที่ผมแช่ไว้ได้ยังไง หายไปละ ใครคือ Bunny Girl ผู้หญิงกระต่าย อยากจะถามเหมือนกันว่าใคร เออผมก็ไม่รู้ครับไม่ได้นอกใจด้วย แต่บุกรุกเข้ามาในบ้านพร้อมกับใส่หน้ากากมันใช่เหรอ เอ้าแล้วต้องทำอะไรต่อ <laughs> มีคำถามมากมายนะครับแต่คำตอบไม่มีให้เลยผมต้องทำอะไรบ้างเอ้า What What Murder ฆาตกร จะต้องตามหาโค้ด อ่าฮะโค้ดที่ว่าอยู่ไหนนี่เหรอ อาร์ เซเว่น อาร์ เจ็ด ช่างก่อสร้างที่ไหนเขามาโบกปูนที่บ้านเราตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อกี้นี้ อาร์ เจ็ด ตอนนี้ เอ็ม หนึ่ง อาร์ เจ็ด เอ็ม หนึ่ง ดี สาม เจ็ดหนึ่งสาม ยู ศูนย์ เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ อืมไฟเปิดได้ไหมไม่มี power นะครับไฟถูกตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อี หก เจ็ดหนึ่งสามศูนย์หก เจ็ดหนึ่งสามศูนย์หก เอ้าของรีให้ด้วย มามามาจุดไฟก่อนนะครับ เอ้า เชิงเทียนหาย ผีขโมยขนาดเชิงเทียนยังขโมยอีกเหรอโอ้โหกะไม่มีแสงในชีวิตเลย โค้ดผมว่าผมน่าจะดูหมดแล้วนะครับมีอะไรบ้างนะ เจ็ดหนึ่งศูนย์สามหกปะ ลองใส่โค้ดดูก่อนนะครับอ่ามีเจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สามหก enter ดี ไนน์ ไม่ใช่ ถ้างั้นไอ้ตัว U พวกนี้มันคืออะไรอ่ะ เป็นการเรียงคำใช่ไหม ตัว D จากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย อาร์ เจ็ด ถ้างั้น ไหนๆเราก็ไม่รู้ละเดาเลยละกัน หนึ่งเจ็ดศูนย์สามหก เจ็ด ได้ปะ ไม่ได้
A few minutes later.
Enter ไม่ใช่ หนึ่งศูนย์เจ็ด สามหกเจ็ด เอ้า เอ้า <laughs> ได้ แล้วได้เฉยเลย ฟังไว้นะครับเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่แก้โค้ดออกขอแค่เราเป็นคนโชคดีที่เดาโค้ดเก่งก็พอ อ่ะ กลับมาที่เดิมละ <laughs> เข้าใจแล้วว่าอยากจะเข้าบ้านอ่ะใครเขากดกิ่งประตูนักหนาเนี่ยเดี๋ยวก็แกล้งซะเลยใช่ภรรยาเราปะ อุ๊ย ไม่ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ภรรยาเรานี่ Slender Man ปะ <laughs> หัวยังใหญ่เลย สูงสองเมตรเหรอเออพี่ครับพี่ขวางประตูบ้านผมอยู่มุดดินไปละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ๆก็มุดดิน <laughs> งงไปหมดละ อุ๊ยอะไรอ่ะใครวิ่งผ่านหน้าโจรโจรหรือเปล่าผู้หญิงฮันน่าปะภรรยาเราเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเธอ ใครคือ Bunny Girl นั่นน่ะสิ ผมก็สงสัยเหมือนกัน อ๋อ โอเค รู้แล้วว่าใคร เป็นไงล่ะ ตอนแรกกะจะหาเกมชิวๆมานั่งเล่นวันสงกรานต์ <laughs> เจอ เจอรับน้องซะน่ากลัวเลย คาดไม่ถึงอะเนี่ย เรื่องบรรยากาศความหลอนก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าพอผีออกมาความหลอนมันหายไปหมดเลย รู้สึกเหมือนกันไหมว่าเรากลัวปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากกว่าผีที่เราเจอซะอีก ก็จบนะครับกับเกม Lost Alone ถ้าเกิดทุกคนตกใจตรงไหนอะไรไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์